หน้าที่ของคิวก่อนทำเพลงนี้คือคิวต้องเห็นภาพในหัวที่ ทำไมชอบคนเนี้ย ชอบจนจุกอกถึงต้องแต่งเพลงเนี้ยต้องลองออกมาเป็นเพลงอะค่ะ ชอบอะไรอะ อืมไปเขียนให้หน่อยได้ไหม อืม ชอบอะไรในเขาอะ น่ารักยังไงเขาสวยยังไงเขา วันนั้นทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย
เขียนเหมือนที่เราให้
เหงา
ให้เมย์กับปอนเขียนนะคะเขียนทีเดียวไปเลย หนึ่งหน้า เอ สี่
บวกทั้งเรื่องจริงและจินตนาการก็ได้ไหม
ให้มัน
คนที่ทำให้เราจะชอบได้ขนาดนั้นนะคะ
รวมกัน
ขนาดที่จะร้องเพลงนี้ได้อะค่ะ อืม โอเค มา ป่ะใครต่อ ครูครูขอ
ได้เราเลิกกัน เอาคิว
ใครใครค่ะ
ใครอ่ะ
ปอดครับผม
โอเคป่ะครูขออันนี้ละกันถ้าอีกคู่หนึ่งใกล้ๆจะจบแล้วอะ
นั่น อีกคู่นึงออกไปเตรียม
ไปทำ emotional state เลยจะได้ไม่ต้องรอ
นั่นแปลว่าต่อจากอันนี้คือใครคะกันและกันต่อจาก เมย์กับใครอะเมย์กับน้ำเออ
เมน้ำก็ต้องไปทำ จะใช้อะไรก็ใช้จนหมวจดหมายปอนเลือกใครนะ
ปอน ปอนเลือกใคร
จักรจันทร์ครับ
ที่นี่ที่ไหน
อ่าที่นี่ที่ เอ่อเป็นในมหาลัยนะครับ
ในมหาลัยทำไมต้องบอกวันนี้
เพราะว่าเป็นวันเกิดเขา
อ่ะ เป็นเพื่อนกัน
อืมเป็นเป็นคือคือเป็นเพื่อนกันแล้วก็คุยกันมาก่อนอะไรเงี้ยประมาณสักสองปีแต่ยังไม่เคยมีโอกาสบอกขอเป็นแฟนเนี่ยฮะ
เป็นอะไรกัน
ได้ปะครู ก็แบบคุยกันจีบๆกันแต่เราไม่รู้ว่าผู้หญิงแบบจะรักจะจะรักเราหรือเปล่า
อ่ะคุยกับเราคนเดียวหรือเปล่า
ใช่หรือว่าเราไปแอบรักเขาคนเดียวเนี่ย
โอเค ไม่รู้ไงว่าเป็นความสัมพันธ์แบบไหน
ไม่เคยพูดไง
ไม่เคยพูด
ก็เหมือนเมื่อกี้
ชัดเจ
ป่ะ
น
ตอนออกไป
น้อง
จันนั่งเลยก็ได้
อะไร ว่าน้องเหรอ
เร็วๆถ้ามีเวลาจะได้ดู
เออ
ดูโชว์ดูเต็มเพลง
อยากดูให้ครบ ลง ลง ลงเหลือยังไม่ได้ลงท่าไหนบ้าง
ลงบล็อกแล้ว
ของเอ็มแม็กยังไม่ได้มีไม่มียังไม่ได้ลง เพิ่งได้ท่าแบบถ่ายวิดีโอไว้ดูเฉยยังไม่ได้ถ่ายยังไม่ได้เรียน
แต่ลง blocking ไว้
โหดเนาะ
ยังไม่มีอะไรเลย
เฮ้ย นี่โอ้ โห ทำอะไรเนี่ย
เห็นทำอะไรอ่ะ ก็นั่งเล่น
แหละแหละนั่งรอใครหรือเปล่า
รอใครอ่ะ
ไม่รู้รู้ไม่รู้ไงอ่ะ
อ้าวเธอไม่รู้แล้วจะรู้ไหม
อืมเออวันนี้วันอะไร
วันอะไรอ่ะ
เออวันอะไรวันแรงงานมั้งฮะหรือเปล่า
วันแรงงาน
บ้า ล้อเล่นเฮ้ยวันเกิดเธอไหมฮะ
ไม่รู้
เฮ้ยทำไมวะเราจำผิดวันวะแป๊บหนึ่งนะ มันเกิดเธอ
เหรอ
เออ
ไง
ใช่
ใช่
เฮ้ยเราไม่มีอะไรจะให้จริงเว้ย เฮ้ยแต่เฮ้ยแต่แต่มีอย่างหนึ่งพกมาพกมา
อุ๊ยอะไรอ่ะ
ลูกโป่ง ลูกโป่งวิเศษลูกโป่งวิเศษ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยดู สวยไหม
อืมสวยมาก
โหจริงอ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวอุตส่าห์เตรียมมาให้ไม่ดีใจหน่อยอ่ะ
ดีใจดีใจมากเลย
จริง
เป็นของขวัญที่ล้ำค่ามากเลยปอนขอบคุณมาก
เฮ้ยรู้ไหมเนี่ยเราคุยมากันกี่วันละ
ใครจะไปนับวัน
นี่เธอไม่ใส่ใจเลยเหรอ
ไม่ก็ตั้งกี่วัน นานมากเลยนะ
อื
นับเป็นวันเลยอะฮะ
ม เกือบสองปีแล้วมั้ง
อ่าแล้วไหนบอกนับเป็นวัน
หกร้อยกว่าวันหกร้อย
กี่วัน
เกือบเจ็ดร้อยวัน
อะไร
จริง เธอชอบเราบ้างปะเนี่ย
ฮะ
เธอชอบเราบ้างปะเนี่ยหรือว่าเราชอบเธอคนเดียว
ถามตรงไปปะเนี่ย
หึ
ถามตรงไปปะเนี่ย
ไม่ตรงเราเป็นคนตรงๆอยู่แล้วก็ตอบมาดิ
ไม่หรอวะ
อ้าว จริงปะเนี่ยเฮ้ยเราเรามีเพลงแต่งมาให้เว้ยฟังฟังแป๊บนึง อืม ลองฟังดู
ไม่เห็นได้ยินเลยเลย
เปิดเพลงได้ป่ะครับ
จ้ะ เราซื้อของขวัญวันเกิดมาให้อ่ะ เต็ม
อ๋อ
มันเลยเลยเดี๋ยวเย็นนี้กินข้าวกันนะ เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะ
ได้ โอเค
คุยเสร็จเราแบบหานะ
โอเค
ให้ใครอ่ะ เขาเป็นใคร
เพื่อนไง
ใช่เหรอชื่ออะไร
ฮะ
ชื่ออะไร
ชิปูน
ปูนเหรออ๋อ ไอ้ปูนเนี่ยที่แบบที่แอบคุยกับจันเนี่ย
ไม่แอบนะ
ใช่เหรอ
ฮะ
ใช่เหรอ
ไหนอะเพลงอะ
ชื่ออะไรนะชื่อปูนเนี่ย
อะไรนะ
ชื่อปูนเนี่ย
อืม
มาเรียนคณะอะไร
ศึกษาศาสตร์
เออ ไม่เป็นไรมันเกิดเธอ เราไม่มีอะไรจะให้
อ่ะ
ไม่ก็ไม่มีอะไรจะให้ไง แต่ก็จะให้ฟังเพลงอุตส่าห์แต่งมา
อืม
จะฟังไหมหรือว่าจะไปกินข้าวมัน
ก็ฟังก็ได้ยังไม่รีบโหรีบไปไหนอะ
เปล่าไม่ไรอยากให้ฟังเฉยๆโห
อืม
อดหลับอดนอนดูตาดิ
ก็ไม่เห็นด
อืมตาเราหวานกับความรักไว้จริงๆ บ้าเขินแล้ว
ำทำอะไรเล่า
โอ้โทษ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 
เฮ้ย
ไม่เอาลองฟังเพลงลองฟังเพลงลองฟังเพลง อืม ดีดีดี
ทำอะไรได้อีกทำอะไรได้อีก ทำได้มากกว่านี้ไหม อันไหน impact กว่ากัน
ฟังเพลงฟังเพลง เราต้องการให้แค่ให้เขาแค่รู้เฉยๆเหรอ
หูฟังหูฟังอยู่ที่ผู้เล่น
อยู่กับผู้เล่นใช่ไหมต้องการให้แค่รู้เฉยๆเหรอ
ตื่นเต้น
อะไรเนี่ย
อืม อย่าขัดขืนนี่ฟังฟัง เป็นไงบ้าง
เพราะดิ
จริงปะ
แต่งให้เราเหรอ
ใช่ในเพลงนะก็มันแบบเหมือนชีวิตเรา ถ้าเราไม่รักเธอเราก็ไม่แต่งเพลงนี้ให้
อืม
อะไร
บ้า
เขาเมื่อไหร่ เอ้ยจริงจังหน่อยดิจริงจังหน่อย
เราไม่ใช่หมานะขอมงขอมือ
จริงจังหน่อยฟังให้ดีนะ
โอ้ยอะไรบ้า
เฮ้ยล้อเล่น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 
บอกอะไรนะ
เป็นแฟนกันนะ
เฮ้ย
โทรศัพท์เข้าค่ะอาจารย์
โทรศัพท์เข้าจักรจันทร์
โทรศัพท์เข้าค่ะอาจารย์
ฮัลโหลจ้าอยู่ไหนแล้วอะรอนานแล้วนะ
ฮัลโหล อ๋อลืมกำลังต่อไปจ้า
ปูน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 เปล่า คุยเอาเอาคุยคุยหน่อยเดี๋ยวคุยหน่อยเดี๋ยวคุยหน่อย
ฮัลโหล ใคร
ฮัลโหล
ฮัลโหลใครอ่ะฮัลโหล
ปอน
อย่าเสียมารยาทได้ป่ะ ไปไหนก็ไปป่ะรู้ว่าเขามีคนคุยอยู่เฉยๆอย่ามายุ่ง
อะไรเสียมารยาทอะไร อะไร อ่า ไปโทรศัพท์
โทษนะคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อให้ใหม่ไม่เป็นไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อให้ใหม่ เดี๋ยวซื้อให้ใหม่
แพงอะนะ
ไม่เป็นไรบ้านเรารวยจะขายบ้านซื้อให้
แบบ สอง
จริงตอบก่อน
ทำไม
แฟนกันนะ
ของง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ
ของไอเดียจะให้ทำอะไร สอนเก่งไหม
ปอน
พี่ตอบดิ
หัวนี่คิดเรื่องแบบนี้อย่างเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย
ตอบดีตอบดีตอบดี